มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทุกผู้สู่คนเด้อครับผมพ้อกับข่อยแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงเล็กก็สิพามากินตำซั่วคือเก่าพี่น้องซั่วข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นก็มี ผักหอมป้อม ผักสะระแหน่ ถั่วพู หมากสองหมากนี่ล่ะ <laughs> นะครับผมเคยได้กินจวดจวดจักบาทซันเดมีตำซั่วข้าวปุ้นเม็ดสะตอเอานะครับผม มาเด้อพี่น้องผู้ใดสิจวดนำ ก็มาจวดนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปให้นะครับผม มาคำแรกแหกมาดบ่หลายใหญ่หางพี่น้อง จวดมันโลด สะออนแต่เม็ดสะตอนี่นะ กระเด็นเข้าตาข่อยซะ ใส่บ่วงคือผู้ดีแท้ล่ะ บ่วงบ้านเขาเอิ้นบ่วง หอมเสริม โอ้ บ่คือตัวนี้ ใส่ส้อมไคแน่ ใส่มือลิง นี่ ยำกาบพริก มือยุ้มเลย นี่พี่น้อง นี่ ต้องใส่มือ สองมือยุ้มเลยนี่ สตอเม็ดใหญ่ๆ แซ่บสมอยากพี่น้องเอ้ย นี่ ยุ้มมาโลด พริก พริกยังเป็นแหลก ยังบ่แหลก เปลือกมะนาวบ่ บ่แม่นสะตอเด้ ไปลองกินเปลือกมะนาวนี่ ห้วย ขม เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ ส่วงวะ ส่วงวะบ่ หายอยากเลยข้อย แน่ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ส่ำสิแซ่บ เหลือแต่เครื่องเทศบัดนี้ หมากเล่นมะนาวบ่กินแล้ว <laughs> เส้นขนมเส้นเบิดละเนาะครับ อิ่มแล้ว แล้วก็ลิงเล็กสิขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เด้อครับผม มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกับลิงเล็กใหม่ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ